สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์ครับผม เดี๋ยวพาไปอัปเดตไปชม อ่า ที่พักของเหล่าน้อยจันชูกันหน่อยครับ วันนี้จันชู มาทำงานครับ เมื่อวานหยุดไปหนึ่งวัน อ่า ดูข่าว ชายแดนแล้วเป็นไงบ้างครับ สรุปแล้วคือ ระเบิดเป็นลูกใหม่เนี่ยครับ โอ้ยนี่แบบว่า ลอบกัดกันชัดๆเลยนะแบบนี้เนาะ อ่ะก็เป็นกำลังใจให้แนวหน้านะครับ อดทนอดกลั้นนะครับ คือว่ามันต้องอดทนมากเลยนะ เพราะว่า ฝั่งเขมรนี่แบบ เหมือนจะยั่วยุแบบหลายๆอย่างนะครับ แต่ก็นับถือทหารไทย ทุกคนอดกลั้น อดทน อดทนเอาไว้ครับ ไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกการปะทะกันครับ มัน จะทำให้เกิดการสูญเสียนะครับ ก็อดทนอดกลั้นดีที่สุด รอดู สถานการณ์ ไปเรื่อยๆครับ มา เดี๋ยวพาไปชมจานชูเหล่าน้อยทำงานกันต่อ เมื่อวานฝนตกชุ่มฉ่ำเลยทีเดียวครับ เอ่อจอดร่มหมดแล้ว ตกชุ่มฉ่ำเลย เดี๋ยวจะเอาคุณปู่กาโต้ออกมาข้างนอกแล้ว จะจัดระเบียบเอารถจอดให้ดีๆหน่อย จอดไม่หมดครับนี่ทุบเกตตากแดดอยู่ โอ้ กลับบ้านนี่ล้างรถมาหรือเปล่าเนี่ย ใกล้จะเป็นไทยแล้วมั้งนี่ ไม่รู้เลยกี่งวดครับ จันชู ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ ต้นไม้ ไม่ต้องรดน้ำ เด็ดออกเปี้ยงเลยครับ เอา ไหน
ที่จะใส่อ่างขนาดนั้นเลยวะ
ไหน
ไอ้ตัวบนอ่ะ
เนี่ย
ครับ
เท่านี้นะ
ครับอย่างเงี้ย
นี่เท่าตัวนี้แหละ
มัน
ใส่เท่าตัวนี้เลย
เหลืออีกสาม
ฮะ
สาม
อีกกี่เส้น
สามเส้น
สามเส้นป่ะ
ก็สี่ สี่เส้น
เดี๋ยวใส่เท่าตัวนี้เลย
มันต้องใส่ประมาณนี้เลย ถ้าเราใส่ห่างเกิน มันขึ้นยิงไม่ได้เนาะ
บ่
ใช่ครับ จะฟื้เลยแล้ว
กระพือบ่ ตอนแรกว่าจะใส่ตัวนี้แค่อันเดียวอีกดินี่
โอ้
เนี่ย
ขึ้นไปยิงเลย
ฮะ
พี่ขึ้นไปยิงเลย ใส่อันเดียว
บ่
มันอ่อน พี่ใส่นี่ด้วยเดินไม่ได้เลย
อ่ะอันนี้อันนี้ใส่ข้างข้างหลังเด้อ อันนู้นใส่ข้างหน้านู่นอันนั้นอ่ะเห็นไหม อันตัวซียาวอ่ะใส่ข้างหน้าสามแถวเลย แล้วก็ซีลายใส่ข้างหลัง เข้าใจไหม
ความสูงเท่ากัน
อืมไม่ซีลายน่าจะต่ำไหมต่ำกว่าไหม
ได้
เป็นนี้ขาดอีกกี่อัน
สี่อันครับ
สาม สามคูณ
เพราะมันต้องใส่เม็ดหนึ่งมันตีไปตกไปสามอ่ะ
หนึ่งจุดห้า อืม
ตอนนี้ก็สาม
สามอันนี้นี่สั่งมาสอง ขาดอีกขาดอีกสามบ่
ขาดอีก สี่
สี่
ครับ
สี่เส้นเนาะ
ครับ
อีกสี่เส้น กระพือไหมนี่ โอ้ เรื่องขนาดนี้ยังโยกอยู่เลยเนาะ
ไม่ถ้าไอ้หลังคาน่ะ ถ้าพี่ใส่หางอ่ะ มันจะกระพืออย่างนี้เลย
อ๋อ
มันกระพือตกมา
อ๋อมันกระพืออย่างงี้
เวลาลมมาแรงๆอ่ะ
เออ
อย่างนี้เลย
อ๋อ ถ้าเราใส่ตัวนี้ห่างใช่ไหม
ครับ
ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไร
อะไรนะที่เรียกนะ
เป
ไม่ใช่ครับ
จันทัน
ครับจันทัด
อ่ะอันไหนเรียกว่าเปตัวไหน
นี่
อ๋อเปคือตัวยิง
จะยิงตัวบนครับ
ตัวยิงตัวบน
ตัวบน
อันนี้เขาเรียกจันทัน จันทันต้องใส่ โอ้ถ้าใส่เออใช่ใส่หางก็พืออย่างว่าเนาะ ใช่ใช่
อ่าทำไมพี่ใส่น้อยแท้
เอาคุยกันกับจานชัยจานชัยเขาก็ว่าใส่นี่เลย
ต้องวัดนะพี่ต้องวัดก่อนแล้วก็เกลี่ยข้างบนเอา
อืม ตรงโรงรถก็ใส่เท่าไหร่นะ เม็ดไหมนะ
มีแต่เม็ดส่วนมากจะเม็ดยี่ ห่าง
เออเม็ดยี่เนาะ
ครับ
ใช่ ต้องสั่งตัวนี้มาเพิ่มอีก เท่าไหร่สี่ป่ะเอาลองใส่ไปก่อน นี้ หนึ่ง สอง ฮีอีกสี่เคยพอบ่พอไหม
พอครับ ช่องละสาม
บ่
ครับ
อ๋ออีกสี่
ก็มาสามสามเมตรกว่า สามเมตรเท่าไหร่สามเมตรยี่ครับ
อันนี้
ก็ตีแบบตกไปเลย ช่องละเมตร
ช่องละเม็ดบ่
ครับ ช่องละเมตรหน่อยๆเฉลี่ยกัน
ฝนตกไหมอยู่บ้านเมื่อวาน
มันตกกระปิดกระปอยพี่
อ๋อ
แต่แถวบ้านเราน้ำเยอะ
บ่
ครับ
มีน้ำแล้วบ่
เต็มทุ่งนา
แรงว่าตกดี ยังไม่โยกอยู่นะนี่ ซีไลน์นี่ยิงน็อตเอาบ่
น็อต น็อตสั้น
โอ้
น็อตสั้นเอาเขาไม่ให้น็อตมาเหรอพี่
น็อตสีอะไร
พี่ไปบอกเขาว่าน็อตยิงซีไลน์
บ่
ครับ
มันมันเป็นแบบไหนไขควงหรือเบอร์สิบ
ไม่ครับมันเป็นน็อตครับ
น็อตแบบไขควงแฉกบ่
ครับ ยิงเจาะ เหล็กเอาเลย
อืม ไม่มันมันเหมือนมันมีอยู่นะมันเหลือจากไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ไอ้ที่ยิงสังกะสีได้ไหม ยิงสันไทยอ่ะ
สันไทย
เออน็อตที่ยิงสันไทยอ่ะ
มีเยอะไหมล่ะ
เยอะมันเหลือเยอะเลย
ถ้ามีเยอะยิงได้
เออ มันเหลือจากทำลงรถน่ะเหลือเยอะเลย เป็นกล่องนั่นแหละเดี๋ยวไปหาดู มาอีกแล้วครับคุณ เขาถือ เขาถืออาวุธมาตลอดเลยเวลาเข้ามานี่ คนเดินมาแล้วเอาละ
อันนี้เอายาวไปนู่นเท่าไหร่
ไปทางไหน ฮะ
ด้านล่าง
ไหน มานี่นะนี่เหลวถึงนี่เลยนี่ เสาถึงนี่เลย สี่เมตร สี่เมตร พอดีไหม มันจะได้มาไกลๆหน่อยเนาะ ไม่ต้องเอาสูงหรอก ต่ำลงหน่อยเผื่อมันสาดเนาะ เดี๋ยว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  มานี่ก่อนมาคุยกันก่อน มานี่ โอ้ โอ้ถืออาวุธมาเลยเว้ย โอ้
ทำไมต้องซื้อมา
ทำไมต้องถือมาเนี่ยฮะ
ค้อนเหรอ ขอเอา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 อะไรอะไรมาซื้อเหรอ
เก็บค่าวัวมากินหญ้าหน่อย ขวดใหญ่ ฮะ
เมียนตา
ฮะ
เมียนตา
เปลหน่อยดิ
<laughs> ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์ เอ๊ะไหนมาไปหาได้ตั้งวันละเป็นหมื่นน่ะ
เขาไปนรกเอาไปประตูนรกแล้ว
ฮะ
ปิดประตูนรกแล้ว
ปิดประตูอะไรนะ
ประตูนรก
ทำไมว่าอย่างนั้น
<laughs>
ฮะ ทำไมว่าอย่างนั้นนะ ประตูไหน
ประตูช่องสายตะกู
อ้าว ไปทำอะไร
ไปเล่น
เสี่ยงโชค
เสี่ยงโชค
ไปเสี่ยงโชคบ่
เสี่ยงโชค
เราเอาไปหมดเลยนะ
เขาปิดประตูแล้วเขาปิดชายแดนหมดแล้ว
ช่วงที่มันเปิดนี่ไปทุกวันบ่
ไปทุกวัน
ฮะ
ไปทุกวัน
โอ้ได้ไหม
ได้
ยะ
ได้ ไม่มาเข้าธนาคารหมด
เออ แบบนี้ก็ปิดประตูเลยเนาะ หมด
ได้นิดหน่อยก็เอาแล้วพันสองพันก็หยุดแล้ว
โอ้
เข้าบัญชีไว้
เออ
เรื่อยๆ ไว้ใช้
แต่ ได้ทุกวัน
ได้ทุกวัน
อืม โดนเขาปิดประตูแล้ว
แล้วตลับเมตรนะ
สวยเลย
ที่ก็ได้ หมื่นสองหมื่นก็เคยได้
บ่
ถ้าไปช่องจอมก็ไปกดตู้ลงได้ห้าหมื่นกว่าบาท
นี่นี่
อู้
มีเก็บไว้ในบัญชีครับ
ได้ห้าหมื่นเลยนะ
ห้าหมื่นกว่า
โอ
ห้าห้มื่นก็ให้พวก อะไรนะ พวกรถทัวร์อะไรกันคนสองร้อยสองร้อย
เออ ครับ โอ
คน้เราไม่สิบคนไง
ตอนนี้โดนเขาปิดประตูนรกแล้ว ปิดประตูนรก <laughs> พูดได้คือเลย
ทำที่นอนเนี่ย
ฮะ
ทำที่นอนเนี่ย
ครับทำที่พัก
ทำกี่ห้องเนี่ย
สองนี่สองห้อง แบ่งเป็นสองห้อง
ห้องน้ำอยู่ไหน
ห้องน้ำอยู่ทางโน้นฝั่งทางโน้น ไอ้ตัวนี้ถ้ามีเหล็กฉากมันจะจับอยู่ดีเนาะ เนี่ย ไม่ถ้ามีเหล็กฉากแปะข้างอ่ะ อู้โยกกันนี่หว่า โยกดีอยู่นั่นนี่
โยกอย่างนี้แหละพี่
ฮะ
ก่อไปอ่ะแน่น
บอ
ครับ
เออ สรุปกอกับยิงไอ้แผ่นนั้นอันไหนถูกกว่ากันนี่
นะ
ยิงแผ่นวีว่าน่ะ
แผ่นวิว่าเลย
ฮะ
แผ่นวิว่าเลย
ถูกกว่าบ่
ครับ
เอา ถ้ายิงตัวนั้นถูกกว่านี่
พูดถึงมันก็ต้องทำโครงเหมือนเดิมอ่ะ
ใช่
ทำโครง ที่ลองตีดูอ่ะ
มันก็ต้องทำโครง
ครับ
เนี่ย
โครง
เห็นดูใน YouTube มันห่างกันหกสิบหกสิบเลยนะ
ครับ
แบบไหนดีกว่าเอาแต่แบบนี้มันจะเร็วกว่าไหมอะโกบอกอะ เนาะ
เร็วกว่าไอ้นั่นต้องซื้ออุปกรณ์
เออนะมันต้องเชื่อมโอ้ ถัก
เอานี่เลย
หลายอย่างเลยแหละเอาอันนี้เลย มันเอามันนี้เลยมันดีกว่ามันทนกว่า ตัวนั้นมันได้ไม่กี่ปีหรอกยิงไอ้ เนี่ยแผ่นวีว่าเนี่ย มันหลายอย่างมันต้องเชื่อมต้องอะไร โอ้ เอาแบบนี้แหละ หน้าสามสรุปอีกสี่ท่อนบ่ สี่ท่อนโอเค สั่งของมาอีกก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม